สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับ ตอนนี้ป้าแตนแตกตื่นนะครับ พี่เมเดย์ก็แตกตื่น โอ้โห ปิ๊กๆนะมีสามช่าด้วย ลุงพลแกล้งเมียนะครับ โอ้โห ขับรถ โอ้โห เอาแล้ว มีการขับรถนี้ โอ้โห
ไอ้นั่นน่ะตกมา แล้วหาเงินตกไปยัง
เอาแล้ว โดนป้าแตนดุแล้ว เออ โดน โดน โดนป้าแตนดุซะแล้วนะฮะตอนนี้
อ่ะตอนนี้นะลุงพลก็ แนะนำรถไถไปด้านโน้นเนาะ ก็ ได้ยินข่าว แว่วแวบ
อือฮึ ดูพี่หนิงพี่เมย์นะครับ ปรับปรุงพื้นที่นะสิ ลุงก็เอารถแทรกเตอร์มาปรับไถให้นะครับ อืม สามล้อรุ่นนี้ขี่ดีมากเลย <laughs> สังเกตจากพี่เมย์ได้ครับ เอฟ ซี ครับนะสังเกตจากพี่เมย์ ตอนนี้เป็นผู้สาวสามล้อแล้วนะครับ <laughs> ขับดีมาก
ขับมาแอบหลังป้าแตน
<laughs> ลุงก็ปรับพื้นที่นะครับ ส่วนมุมนี้ โอ้โห สุดว้าว งานนี้ ว้าว ยู เอฟ โอ มาแล้ว อ้าว ไฟไม่ติดครับ ตอนนี้เกิดอะไรขึ้น
รีโมทมันคงเสีย
รีโมทเสีย ถ่านอ่อนหรือเปล่าพี่ แต่ไฟมันแดงติดอยู่นะ มันสถานะพร้อม นั่นไง ได้แล้วเมื่อกี้ นี่ไง นี่ไง
พี่เน่ง มีสายไฟแล้วทำไมติดตั้ง
อืม
โซลาร์เซลล์
มันไม่ได้ auto auto มันไม่ขึ้น
ไม่
มันโดนเออมันยังสว่างอยู่
โอ้มันยังสว่างด้านบนอยู่เนาะ
นี่กดกดเนี่ยมันไม่ขึ้นเนี่ย
อ่า
ขึ้นแค่นี้
อ่า
เหี้ย
อืม จานดาวเทียมเลยเหรอ
จานอวกาศ
เฮ้ย จานอวกาศ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันคงมาเนี่ย
โอ้สวยมากค่ะพี่เน่ง
กดออโต้ไว้
โอ้เอ่อเสานู้นก็จะติดเหรอครับ
โอ้
ติด
ติดเสานู้นก็ติด
ติดหมดทุกต้นและทุกต้นเลยเปล่าคะ
มันมีแค่สองอันก็เลยติดสองอัน
มีสองอัน โอ้ นี่
ช่างพง
โซลาร์เซลล์
ถ้าช่างพงมีบ้านช่างพงจะติดแบบนี้ไหม
ไม่พี่พี่เน่งมันเป็นแบบนี้แหละ ถ้า on คือเปิดเลย แต่ถ้าเป็น auto ก็คือตอนเย็น เดี๋ยวไฟมันมืดแล้วมันก็เดี๋ยวออกเอง
อ๋อ
ครับ อยู่อยู่บ้านเคยใช้แต่ว่าไม่ได้ใช้ ยู เอฟ โอ ใช้เป็นหลอดธรรมดา เพราะว่าไฟแดงคือสถานะพร้อมใช้งานแล้วนะครับ รอมันมืดแล้วก็จะออกเองครับ ก็เหลืออีกหลอดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ทีมช่างเอาเขาเรียกอะไรนะ เอานั่งร้านเนาะ
นั่งร้านไปปีนนะนะ
ไปไปเตรียมปีนแล้วนะครับ พี่เหน่งมีสองอันจะติดก่อนสองอัน
สงสัยจะต้องติดวันนี้ละมั้ง
ใช่ครับนะ
หรือว่ายังไง
ผมว่าติดทุกเสาเลยเนาะ
ใช่
เอามันสว่างแบบทั่วๆเลยนะฮะ
แต่ตอนนี้คุณเองมีแค่สองอันก็ติดสองอันก่อน
ใช่มีแค่สองตอนนี้สองอันก่อน
อ่า
ส่วนคุณลุงก็ โอ้โห ลุยเต็มที่ เอฟ ซี
อ๋ออันนี้เขาจะทำอย่างจะปลูกผักสวนครัวบอก
นะ น่าจะ
อืม
ลงรถหรือเปล่า
ไม่ลงรถ
ผมว่าน่าจะลงรถนะ
อะไรดอก ปลูกต้นผักต้นอะไรต้น
อืมเห็น
แบบฤดูหนาวแล้วมันเริ่มจะปลูกผักกินได้นะ
อืม หรือจะปลูกผัก เอฟ ซี คอมเมนต์ใต้คลิปให้หน่อยนะ
เนี่ยเซล
ลงรถ ผมเคยได้ยินโปรเจกต์หนึ่งว่า พี่เหน่งพี่เมย์จะทำโรงรถปลายเดือนพฤศจิกาไอ้ต้นเดือนพฤศจิกา
อ๋อ
ผมได้ยินจากคลิปหนึ่งนะฮะ เอฟซี
ตรงนี้เหรอ
ใช่ไม่รู้ว่าตรงไหน แต่เคยได้ยินโปรเจกต์นี้นะฮะ ต้องมาลุ้นกันว่าตรงนี้เป็นปลูกผักหรือโรงรถ
อืม
นะ หรือจะเป็นอย่างอื่นนะฮะ เอฟซี
แต่ถ้าถ้าขุดเป็นพรวนๆอย่างนี้ฉันว่าจะเป็น
อืม ถ้าพรวนๆเนาะ นี่ก็มาลุ้นกันนะ เอฟ ซี เอาล่าสุดตอนนี้นะ เอ๊ะเขาทำอะไรกัน อุ้ย ไปดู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  เอฟ ซี นะฮะมีเป็นสายมาเลยครับ ท่านครับ เกิดอะไรขึ้นตรงนี้ ตรงนี้เกิดอะไรขึ้น อ่าเฮ้ย มีสายเขียวๆด้วย เอาแล้ว
ไปละมาจะเฮ็ดให้ได้ละมือนี่นะ
อู้
ซอยกันตัว ถ้าเทพันสายไฟอยู่
เอาแล้วทำเอ้ย
พี่พี่มันไหนแถวพี่
ทำไมมันมีเทปพันสายไฟเยอะแท้
เมื่อเครื่องสูบน้ำตั้งแต่เช้าเฮาก็มาตอนจักโมงนี่
อุ้ย
สายดูดมันสายดูดกับจักอยู่ใสสายส่งกับบ่มี
อุ้ย
เออมันม่วง
โอ
โอ้ย
้
จักแท้ ข่อยเอามามาแต่เครื่องน่ะก็โดนนี่ล่ะเน่าอีกแล้ว
อืมเอา
เพิ่นเว้ารัดไว้แล้ว
ลอง ลองลากไปเบิ่งพ่ออันหม่องมันแตกน่ะมันหอดตาบ่
อืม
นี่หมองนี้ได้อยู่นี่พี่มีดนะ
อ่ะมีเครื่องดูดแล้วเหรอครับ อนุ
นี่แหละจุดๆเนี่ย
จุดๆเอาเหรอป้าดคือสิปอดใหญ่นะบาทนี้
ลุงไม่สิเฮ็ดได้ไหมลุงไม่สิ
ตายเนาะ
ไม่ได้รับอนุญาต
อืม
เอาหนู
มีโจรขโมยรถ
หนูเอ้ยอุ้ยเอาไหมนะ หนูเดี๋ยวซอยเดินไฟเข้าบ้านพี่เน่งก่อนเด้อ หน่อย เจ้าถ้าเบิ่งข่อยสิดูดน้ำได้บ่มือนี่นะเดี๋ยวจะเฝ้าไว้พาไปเฮ็ดอันใหม่
<laughs> โอ้โห
เอา
มันต่ำกว่านะมันต่ำมันได้อยู่นะมันต่ำ
ฮะ อืม เอาขนาดนั้นเลยเหรอแม่น้องมาต่อยอันนี้เลยเหรอ
กะละไก่โพด
ป้า อืมสู้ทุกลุมคุณคนเลย อ่า
ฟันกี่เล่มก็เห็นหมด
อันอันนี้คือลูกเขยใช่ไหมฮะ
เจ้ายังละ
บ่บ่เอา
บ่เอาแล้ว
เจ้าเจ้ายังละโดนอันนั้นซูม
เรื่องนี้หยัง
ยังละโดน ไอโฟน ข่อยซูม
ซุ้มหยังกันพอขว้างระเบิดก่อนแล้ว
อุ้ย
สร้างว่า
ถูบ่เห็นบ่อันตำรวจข้างอ่ะ
วันนี้น่าจะคว้างกันทั้งวันนะ
โอ้ยกันซ้อมไว้
อืม
เจ้าละข้างหลายเห็นบ่อยู่นี่
อย่างดี ฮะ
อยู่บนม่วงนี่
ระเบิดปะ
ม่วงก็
เขาข้างบ่
เริ่ม มันมันก็เมายาแล้วมันก็ไปศูนย์เด็กๆแล้วที่ไม่เขาเรียนแบบเขา
อืม
เฮาบ่เฮ็ดเฮาสิโตนเด็กน้อย
มาเด้อมาหยอกซอยกันเด้อ
อืม ก่อนอื่นต้องกรอกน้ำเข้าไปก่อน อืม
บอกเป็นหยังเฮ้ยไอ้นู่จูบเอาโลดเฮ้ย
บอกน้ำเข้าไปในสายยางนะบอก
โอ้โหสายบางไงเด้อ บ่แต่ดูดสายน้ำมันนะก็บ่ตายเด้อสั่นๆนึงอะ
อืม กระอักเลย
โอ้ย
อืม บ่าวนุสายดูด
ยาก
โอ้โห
ยากไปตี
สายยา
ยืนให้ฟังหนึ่งหันไปฟังหนึ่งด้วยเด็
เนาะ เดินสายแบบเต็มที่
อืม
สำหรับนุนี้ครั้งนี้
ส่วนลืมมันย่างไปจูบ
บัตรที่มีเฮาบ่เข้าใกล้ก็ได้
โตนั่นละ บ่เป็นพี่ดอก
ฮะ
อันนี้ก่อน
หนักสายอยู่เนาะ
ยานโตนั่นนะลงไปย่างจวบ
อืม
จี้หยังน่ะ
ขี้เหนียวกับฝนตกใส่
ฮะ
อืม
อืม
จี้หยัง
ยี่สาย
มันอ่อน
หลักสูตรนี้ท่านเรียนแต่ไหนมา
อืมกันคุณคุณเคยเห็นแต่ใส่บ่รู้ว่ะ
เห็นมาแต่ติ๊กต็อก
<laughs>
บ่เขาใน
เขาบ่ได้
เขาในดิ
อืม
มันอ่อนบ่พอ
เอาอีก เอาใหญ่ๆ ซุ้มได้เยอะ
มันเขามาเกิดอันนั้น
ง่าย
เขาต้อง เขาต้องเอาเขาตัวนี้
มันสิหัวแล้ว ถ้าบ่ใส่เออ
เห็นบ่ ลักเป็กน่ะ
อืม
เอามาทุบแล้วก็เอานี่ร่นแล้วก็ป้อนป้อน
อ่า
อ่ะ
เมฆบอกว่ารับเป๊ก
มาลุ้นกันนะเอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง Adison Family กันด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ มาลุ้นกันนะครับ สวัสดีครับ